เกี่ยวกับเรื่องพระที่อยู่ในป่าเพื่อสาะแสวงหาคุณธรรมอันประเสริฐเลิศเลอเข้ามาครองใจเป็นสรณะของโลกนี่แหละ ใครตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เรื่องธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพาน สาขาโตภควตาธัมโมขึ้นต้นว่าอากาลิโกนั่น ธรรมนี้ให้ผล ตลอดเวลาไม่มีการสถานที่เวล่ำเวลาใด มาเป็นอุปสรรคได้ กิเลสก็เป็นอากาลิโกเช่นเดียวกันใครสร้างกิเลสสร้างได้ทุกเวล่ำเวลาเป็นกิเลสเป็นฟืนเป็นไฟเป็นบาปเป็นกรรมเผาตัวเองได้ทุกเวล่ำเวลาจึงพากันระมัดระวัง สร้างความดีงามก็เหมือนกันพระเราอย่าอยู่นอนใจ ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัตินี่ตะกี้นี้พูดถึงเรื่องสิ่งที่เป็นภัยนะนี่ระลึกได้นะไม่งั้นมันจะเตลิดไปอีกแล้วนะ ท่านสอนว่าสิ่งที่เป็นภัย แล้วบอกพระพุทธเจ้าท่านสอนสิ่งที่เป็นคุณมหาคุณไว้ก่อนเช่นบวชแล้วให้อยู่ในป่าในเขา อย่างอย่างนั้น ตามเพศของพระหน้าที่ของพระงานของพระให้บำเพ็ญอย่างนั้นสิ่งที่เป็นภัยต่อพระตั้งแต่การไหนๆมาปัจจุบันนี้ ก็ก็คือเรื่องโลภเรื่องกิเลสนั่นแหละไม่ใช่เรื่องอะไรกิเลสเป็นข้าศึกกับธรรมตลอดมา ไม่เคยเป็นคุณต่อกัน เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนไว้ว่าสิ่งที่เป็นภัยคืออะไรปัจจุบันนี้ที่เราเห็นประจักษ์อยู่เวลานี้คืออะไร สิ่งที่เป็นภัย ต่อพระเรานี่คืออะไร ท่านสอนให้เข้าอยู่ในป่าเพื่อตัดสัญญาอารมณ์ทั้งหลาย ให้น้อยลงน้อยลงเพราะตามธรรมดาต่างคนต่างสั่งสมอารมณ์ที่เป็นกิเลสเต็มหัวใจอยู่แล้ว ทั้งพระทั้งฆราวาสมีเต็มอยู่ด้วยกันด้วยอารมณ์ของกิเลสอันเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตน ท่านจึงประกาศสอนภัยของกิเลสคืออะไรบ้างสำหรับพระเราเราจะ รักษาอย่างไงภัย คืออะไร ที่จะมาเผาไหม้เรานั่นน่ะภัยคืออะไรนี่จะบอกสิ่งที่เป็นภัย <coughs> ว่า หนังสือพิมพ์หนึ่ง นี่คือข่าวคราวของโลกชาวโลกีโสกปรกรกรุงรัง ไม่ใช่เป็นข่าวคราวของอรรถของธรรมที่พระจะสนใจนำมา มาอ่านมาดูมาคิดมาตวงซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสไปล้วนๆห่างเหินจากอรรถจากธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเป็นลำดับจนกลายกันลึกลับกลายเป็นพระหน้าด้านสันดานหยาบมองเห็นหนังสือพิมพ์นี้เป็นกล้วยหอมกล้วยไข่ไปหมดแล้วเวลานี้ ให้พากันทราบนี่คือภัยอันดับหนึ่ง อันดับแรกนะ หนังสือพิมพ์จากนั้นก็วิทยุ ประกาศข่าวคราวของโลกโลกีที่เป็นฟืนไฟเผาไหม้กันแทบทั้งนั้นทีเดียวที่จะประกาศข่าวคราวของอรรถของธรรมเนี่ยมีน้อยมาก ไม่ค่อยมี นี่อันหนึ่งก็เป็นภัย แล้วก็ โทรทัศน์วิดีโอนี่หนักเข้าไปนะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือนี่ละภัยของพระให้ท่านทั้งหลายทราบไว้ทุกคน ที่กล่าวว่าเราดี ที่รุนแรงที่สุดก็คือ โทรศัพท์มือถือได้จับเข้าไปเท่านั้นแหละอ้าว คอขาดได้เลยไม่สงสัยจับโทรศัพท์มือถือไปแล้วโทรศัพท์ไปหาอีสาวอีสาวอยู่ที่ไหนโทรศัพท์นัดกันเข้าห้องไหนหับไหนที่แจ้งที่ลับจะอยู่ที่ไหนทำกันเหมือนหมาก็ได้นี่โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องประหารพระเราอย่างรุนแรงอย่างมากมายขอให้ท่านทั้งหลายทราบเอาไว้นะนี่แหละคือมหาภัย ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ไล่พระเขาอยู่ในป่าในเขากับเราเที่ยวสั่งสมหรือกว้านหาสิ่งเหล่านี้มาเผาตัวเองทั้งเป็นทั้งทั้งที่เป็นพระอยู่นี้ไม่สมควรอย่างยิ่งกับพระเรา ถ้าไม่ใช่พระสันดานหยาบอย่าให้มีในวัดในวาของเราให้มีแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องการทำจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นอัน สิ่งที่จะได้รับก็คือ ตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญาองค์นั้นสำเร็จพระโสดาองค์นี้สำเร็จเป็นพระสกิทาคาองค์นั้นสำเร็จเป็นพระอนาคาองค์นั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์กลายเป็นสรณะของพวกเราท่านเรียกว่า เอสะภควโตสาวกสังโฆท่านเหล่านี้นะผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่นะสุปฏิปันโยอุชุญาญาสามิกิปฏิปันโนเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นคือสาวกของพระพุทธเจ้านั่น เอสะภควโตสาวกสังโฆเป็นผู้ควรแก่ทุกสิ่งทุกอย่างในบรรดาปัจจัยทายทานที่ประชาชนทั้งหลายนำมากราบไหว้บูชา แล้วกับปุญญาเขตตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีเนื้อนาบุญใดที่จะเสมอเหมือนเนื้อนาบุญ แห่งพระสงฆ์สาวกที่ปฏิบัติดีไปชอบเป็นธรรมอัศจรรย์ขึ้นมาซึ่งเป็นเหมือนกับสมบัติอันเลิศเลอเป็นเนื้อนาบุญ แก่สัตว์ทั้งหลายที่เขามาเกี่ยวข้อง กราบไหว้บูชาขอให้ทุกทุกท่านได้ปฏิบัติตามนี้ นี่แหละแนวทางของพระแล้วอย่าบวชมาแล้วเอาผ้าเหลืองคลุมหัว ตามองไปทางโลกทางสงสารหูมองไปข้างนอกอยู่เราอยู่ในวัด ตาหูจมูกลิ้นกายส่งออกไปนอกเพื่อกิเลสสับเอาเผาเอาอยู่นี้ตลอดเวลาหามรรคผลนิพพานไปได้แล้วแล้วก็ย้อนกลับมาให้กิเลสมันหลอกย้อนบังคับกลับมาว่า เวลานี้ศาสนาไม่มีมรรคมีผล มรรคผลนิพพานไม่มีพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ปีมรรคผลนิพพานไม่มีมันจะมีได้อย่างไงก็หัวใจมันไม่ได้สนใจกับอรรถกับธรรมตาตาหูจมูกลิ้นกายมันส่งออกไปข้างนอกเพื่อกิเลสตัดคอขาดสะบั้นสะบั้นไปทั่วโลกดินแดนให้เห็นอยู่กับตา แล้วมันจะเอามรรคผลนิพพานมา อวดพระ โลกได้ยังไงผู้ที่จะเอามรรคผลนิพพานมาอวดโลกได้นั้นต้องอวดตัวเองซะก่อนให้ตัวเองได้รับความแปลกประหลาดอัศจรรย์จากการประพฤติปฏิบัติของตน